โดยที่สื่อกระแสหลักอาจจะมีความพร้อมในการเรียกร้องผ่าน headline หน้าบนหน้าหนึ่ง ไม่ให้บิ๊กตู่อยู่ต่อเนี่ยนะฮะ คือผมก็แค่นั่งนึกอยู่ในใจว่าเฮ้ยคือจริงๆแล้วมันก็รู้มาตั้งแต่ต้นว่ามันจะมาถึงจุดนี้ใช่หรือไม่หรือไม่ทราบกัน หรือไม่ทราบกัน อารมณ์ซาดิสเล็กๆน้อยๆอยากจะบอกว่าเฮ้ย ก็อยู่กับบิ๊กตู่ต่อไปนะฮะ ให้ท่านลงสมัครรับเลือกตั้งให้ท่านเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ให้ท่านชนะแล้วก็ให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีไปอีกสัก 4-5 ปีดีไหม ใช่ไหมสำหรับบรรดาคนซึ่งเรียกร้องให้เกิดเหตุการณ์ ตั้งแต่ในช่วงปี 56 57เนี่ยให้มันจบอย่างนั้นเนี่ย วันนี้สมควรที่จะได้รับความที่บิ๊กตู่จะอยู่ต่ออีกสัก 4 หรือ 5 ปีหรือเปล่า นะ คืออารมณ์ซาดิสซาดิสเล็กๆน้อยๆก็คือว่าจะได้เข็ดๆกันนะจะได้เข็ดๆกันรอบหน้า